สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 29 กรกฎาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 29 กรกฎาคมอายุ 18 ขึ้นไป ทุกท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเรานะคะ ไพ่ใบแรกคือ King of Cups นะคะ ไพ่ใบที่ 2 10 ดาบนะคะ บวกลบนะคะ แน่นอนที่สุดหน้าที่การงานของท่านนะคะ เลือกที่จะทำงาน แบบมีที่ปรึกษา อย่าตัดสินใจแบบด่วนๆนะคะ หาความรู้ท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เป็นไพ่3ใบนะคะ บวกลบแล้วก็บวกนะคะ บวกดีด้วยนะคะ อย่าทำงานโดยที่เราไม่ได้มีความรู้ หรือทำด้วย ความเสี่ยงนะ เห็นอยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงไม่ทำเด็ดขาดไม่ปฏิบัติอย่างนั้นนะคะ เรื่องของผู้ที่รอตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ อาจจะดูล่าช้านิดนึงแต่ได้แน่นอน เรื่องของการเงินในบัญชีของท่านนะคะ ไพ่ใบแรกคือ King of Swords นะ ไพ่ใบที่2 Knight of Pentacles บวก2ใบ บวกสีฟ้า บวกสีเหลืองนะคะ แน่นอนที่สุด พูดถึงม้า พูดถึงการเดินทาง รอคอยนะคะ การเงินในบัญชีของท่านจะเพิ่มมากขึ้น อย่าเพิ่งไปตัดสินใจที่จะนำเงินของเราไปลงทุนก่อนนะคะ ตอนนี้ให้รอไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาแล้วจะมีช่องทางให้ท่านได้เพิ่มเงินในบัญชีแน่นอน ขอให้โชคดีค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกของความรักก็คือ 9ถ้วย ไพ่ใบที่2ของความรักก็คือ The Hierophant นะคะ ไพ่บวกทั้ง2ใบเลย ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ท่านจะได้เจอเนื้อคู่คู่แท้ของเรานะคะ อาจจะส่งผลถึงเรื่อง การแต่งงานนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการเจอคนที่รักที่รอคอยนะคะ ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ เจอคู่แท้นะคะ คู่บุญนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ ไพ่ใบแรกของสุขภาพก็คือ The Tower นะคะ ไพ่ใบที่2ก็คือ Magician เป็นไพ่ใหญ่เท่ากันนะคะ แต่เป็นลบและเป็นบวก คนใดที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกายอยู่แล้ว มีเรื่องของการผ่าตัด ผ่านไปได้ด้วยดี จะมีร่างกายที่แข็งแรงและดียิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์แนะนำเรื่องของการ ดูแลสุขภาพ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้ในขณะที่เราป่วยนะ อย่าปล่อยผ่านนะคะ ทานยาอย่างที่แพทย์สั่งนะคะ ออกกำลังกาย นอนหลับให้เพียงพอ สวดมนต์นั่งสมาธิสำคัญมากๆนะคะ ช่วยได้จริงๆนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ ไพ่ใบแรกคือคู่รักนะคะ ไพ่ใบที่2คือ 10ไม้เท้า ท่านใดที่ตามเลขไหนอยู่แล้วนะคะ แม่เชื่อว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกโชคลาภจากเบอร์ที่คุณตามอยู่แล้ว หรือแม้แต่ ซื้อกับบุคคลที่เป็นที่รักของเรานะคะ เบอร์คนที่รักของเรา คุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษของเรานะคะ ท่านจะให้โชคซึ่งกับผู้ชายนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ลักษณะของคนวันอังคารนะคะ ก็จะเป็นคนใจกล้าหาญใจร้อนนะคะ เด็ดเดี่ยวมาก แล้วก็เป็นคนใจดี ดีก็ดีใจหายนะคะ คนวันอังคารสีที่ดีคือสีแดงชมพูส้ม สีที่ไม่ดีคือเขียวฟ้านะคะ เลขที่ดีคือ 3 9 12 15 21 นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือระบบ ภายในความเครียดนะคะ เลือดตับไตไส้พุงไมเกรนนะคะ อัญมณีที่ดีคือโกเมนแล้วก็ทับทิม วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดวันที่ 29 ขออวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ เป็นเศรษฐีนะคะ ท่านผู้ใดที่รับชมคลิปด้วยเช่นกัน มีความสุขความเจริญในทุกๆด้านสมปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ